หนาวแล้วพี่น้องหนาวหนาวหนาวค่ะ <laughs> หนาวญี่ปุ่นหนาวแล้วนะ ปีนี้หนาวเร็วเมื่อวานนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยกลางวันนี่ยังร้อนเดี๋ยวแต่วันนี้หนาว หนาวค่ะ ตกเย็นมาเนี่ยโอ้โห มือนี่เย็นเจี๊ยบเลย มารอรับลูก วันนี้เขามีปาร์ตี้ฮาโลวีนของเขา เด็กที่มาเรียนพิเศษอ่ะ เขาก็ ฮาโลวีนไงเขาก็มา วันนี้ไม่มีเรียนค่ะ แต่มาเล่นเกมปาร์ตี้รับขนมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มารอรับ โอ้ หนาวมากเลยอ่ะแล้วก็มืดเร็วทำงานแป๊บๆอ่ะ มืดละ4:30 5 โมง มืดละไม่ได้ทำงานละงานไม่เดินเลยค่ะ ก็ พออากาศหนาวอ่ะเราก็จะแบบเป็นหวัดง่ายนะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ เดี๋ยวเรารอไปซื้อเสื้อผ้าของ Uniqlo ประมาณเดือน11ปลายเดือน11อ่ะ วันที่29 30อะไรแถวๆนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูในเว็บของ Uniqlo นะคะ ช่วงนั้นมันจะถูก มันขายถูกไง เราก็ไปซื้อตอนที่มันถูกไงตอนแพงเราไม่ต้องไปซื้อนะ เราจะไปซื้อเสื้อ เสื้อ Heattech เนี่ยต้องซื้อ มันจำเป็นไงแล้วก็ถ้ามีอันไหนที่มัน อุ่นๆเสื้อ แขนยาวหรือเสื้อกั๊กเสื้ออะไรเงี้ยเสื้อเบสโตน นั่นแหละอันนั้นก็จะไปซื้อ ก็มีไม่กี่อย่างที่ซื้อนะคะเสื้อคอเต่า เสื้อคอเต่าเสื้อ Heattech เนี่ยที่เราต้องซื้อเพราะว่า เราอะใช้ตลอดปีตลอดชาติ หน้าร้อนก็ใช้พอใช้แล้วก็ซักทุกวันมันก็จะไม่อุ่นแล้วไง <laughs> มันไม่อุ่นไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่ทุกปีแหละปีละตัวสองตัวสองตัวประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าเราใส่ตลอดปีเลยไงใส่ทำงานในเฮาส์บอดี้อ่ะมันต้องใส่เสื้อแขนยาว ถ้าใส่แขนสั้นถ้าเสื้อซับในเป็นแขนสั้นไม่ได้ใบสตรอเบอรี่มันจะแทงทิ่มแขนแล้วมันจะคัน มันจะเจ็บไงเราต้องใส่เสื้อแขนยาวทำงานก็เลยใส่ตลอดทั้งปีเลยไม่เกี่ยวกับของหน้าหนาวก็เอามาใส่หน้าร้อนมันก็จะไม่อุ่นค่ะเราต้องซื้อใหม่เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะ Uniqlo ประมาณปลายเดือน11เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันจะถึงเดือนหน้าแล้วว่ามันจะสิ้นเดือน10อยู่แล้ว เตรียมเงินไว้ <laughs> แล้วก็ถ้าของถูกก็ไปซื้อที่ซังกีไปซื้อที่ชิมามุระ พวกถุงเท้าอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็ไปซื้อแต่อย่าให้มันหนามากนะเพราะถ้ามันหนามากมันซักไม่แห้ง ก็เอาหนาปานกลางแล้วก็ใส่ซ้อนกันสองคู่อะไรเงี้ยจะดี